คฤหาสน์ริมน้ำ ‘ไก่ วรายุฑ เรียกได้ว่าล่าสุดทำเอาอึ้งกันไปเลยทีเดียวค่ะ เมื่อผู้จัดละครดังอย่างคุณไก่ วรายุฑ มิลินทจินดา ได้เปิดคฤหาสน์สุดหรูติดแม่น้ำเจ้าพระยาในย่านสามโคก จังหวัดปทุมธานี ให้ชมผ่านทางรายการตีท้ายครัวทางช่อง 3 ค่ะ ซึ่งคฤหาสน์แห่งนี้ถูกตกแต่งอย่างสวยงามหรูหรามากๆเลย และเคยใช้ถ่ายละครมาแล้วด้วย แค่แชนเดเลียเนี่ยก็หนักถึง 600 กิโลกรัมแล้ว ใช้เวลาประกอบ 5 วันเลยทีเดียว ส่วนภาพเขียนบนผนังบ้านเนี่ยก็ใช้ช่างเพ้นมือจากอิตาลี ซึ่งเป็นคนที่เขียนหนังเรื่องดัง โดยมาอยู่ที่นี่ถึง 7 เดือนเลยทีเดียว เรียกได้ว่าคฤหาสน์หลังนี้หรูหราแล้วก็ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ